เรียกได้ว่าประเทศเกาหลีเป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยวที่สามารถพาคุณย้อนยุคชมความสวยงามของประวัติศาสตร์ได้เลยนะคะ และยังสามารถมองเห็นอนาคตเทคโนโลยีล้ำสมัยได้ที่เกาหลีด้วยนะ วันนี้พี่อังมีโปรโมชั่นไปเที่ยวเกาหลีกันนะ ไม่ว่าจะเป็นวัดโชเกซาหมู่บ้านวัฒนธรรมอึนพยอง และได้ช้อปปิ้งตลาดสุดฮิตที่ไม่ควรพลาดคือ ตลาดฮงแดและศูนย์รวมของวัยรุ่นเกาหลี ตลาดเมียงดง ที่สำคัญทุก period ของการเดินทางพี่อังมีไกด์มีหัวหน้าทัวร์มืออาชีพคอยดูแลทุกท่านอยู่นะคะ ขอให้ได้สนุกและมีประสบการณ์ดีๆในทุกช่วงของการเดินทาง มีโอกาสให้พี่อังดูแลทุกคนไปเที่ยวกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พี่อังหน่อยนะคะ แต่ถ้าอยากรู้จักพี่อังให้มากขึ้นจิ้มแฮชแท็กพี่อังด้วยรักทัวร์มานะ พี่อังรอทุกคนอยู่นะคะ